สวัสดีค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ราคาทองคำมีโอกาสย่อตัวลงมาเพื่อปรับขึ้นต่อ ส่วนดอลลาร์จะอ่อนค่าในระยะสั้นค่ะ ปอนด์ยูโร Japan มีแนวโน้มที่จะแข็งค่าในระยะสั้นคือสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้านะคะ ต้องขอบคุณเครื่องมือดีๆจาก Aetos ค่ะที่ทำให้เราเทรดได้ง่ายขึ้น มองเทรนด์และสแกนคู่เงินได้ง่ายขึ้นค่ะ และตอนนี้นะคะ Aetos ก็มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่และลูกค้าปัจจุบันสนใจสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ราคาทองคำค่ะ จะเห็นว่าเราผู้จัดการกองทุนนะคะ โดยรวมค่ะตอนนี้ปรับการซื้อทองคำเข้ามากขึ้นนะคะ จึงส่งผลให้ภาพรวมทองคำเน็ตเป็นขาลองค่ะ ดังนั้นตอนนี้นะคะทองคำค่ะเริ่มปรับตัวขึ้นเป็นขาขึ้นอย่างแข็งแกร่ง ท่านใดเทรดแบบ swing trade ตอนนี้ก็จะเป็นจังหวะที่น่าสนใจสำหรับการเทรดทองคำค่ะสัญญาณทองคำนะคะ ปิดบวกอย่างต่อเนื่องค่ะ นักลงทุนขานรับการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะชะลออัตราการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เหลือ ศูนย์จุดห้า และล่าสุดคาดการณ์ว่าจะขึ้นเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้า ค่ะกราฟราคาทองนะคะ มองว่าสัปดาห์นี้ค่ะมีโอกาสลงมาย่อที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ถ้าหากว่า หนึ่งพันเก้าร้อย รับอยู่ค่ะ มีโอกาสทะยานขึ้นไปหนึ่งเก้าสองศูนย์ และ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ และ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ตามลำดับค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นพยายามดูที่ตัว indicator ด้วยนะคะ เขาส่งสัญญาณ Overbought Oversold เรียบร้อยแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะตัว ยู เอส เองค่ะ มีแนวโน้มที่จะปรับอ่อนค่าลงมาในระยะสั้นนะคะ แต่ว่าในสัปดาห์นี้ค่ะ มองว่าราคาของ ยู เอส ค่ะ มีโอกาสลงมาที่ประมาณ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดห้า นะคะ ถ้าหากว่า หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดห้า รับอยู่ค่ะ มีโอกาสเด้งขึ้นมาบริเวณที่ หนึ่งศูนย์สามจุดห้า ค่ะและนี่ก็คือภาพของสกุลเงินดอลลาร์เมื่อเทียบกับตะกร้าสกุลเงินของทั่วโลกนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ค่ะดอลลาร์นะคะ อยู่ฝั่งแดนลบค่ะ มองว่าตอนนี้นะคะ ดอลลาร์มีแนวโน้มที่จะปรับอ่อนค่าถ้าเทียบกับสกุลเงินอื่นนั่นเองค่ะต่อไปนะคะ คู่นี้ตามคำขอนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ Dow Jones หลังจากที่ทะยานขึ้นมานะคะ แต่ตอนนี้โดยภาพรวมค่ะ ปริมาณ Fund Flow เนี่ยก็ชี้ลงแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะ ในช่วงนี้ถ้าท่านใดค่ะเทรด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Dow Jones NASDAQ ก็มีแนวโน้มที่จะปรับลงมากกว่าปรับขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาดูกราฟกัน Dow Jones ค่ะจะเห็นว่าเขาปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าหากว่าเราใช้ Fibonacci Retracement เราจะเห็นว่าตอนนี้ราคาเองนะคะ อยู่ในโซน Retracement ถ้าหากว่าในสัปดาห์นี้ค่ะ ราคาชนที่ ห้าสิบจุดศูนย์ หรือ สามสิบแปดจุดสอง แล้วไม่ผ่านนะคะ มีโอกาสที่ดาวโจนส์จะลงมาทดสอบที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย อีกครั้งหนึ่งค่ะต่อไปนะคะ คู่เงินที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้ค่ะ ยูโรเทียบ Japan จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ ตัว แมค ดี ส่งสัญญาณราคาเนี่ยค่อยๆปรับขึ้นนะคะ แต่ตัวกราฟเองค่ะ พยายามจะขึ้นชนบริเวณแนวต้านนะคะ ถ้าหากว่าในสัปดาห์นี้ยูโรเทียบ Japan ค่ะ อยู่ที่ หนึ่งสี่สองจุดห้า แล้วไม่สามารถยืนได้นะคะ ก็มีโอกาสลงมาเล่นในกรอบนี้ค่ะ หนึ่งสี่สองจุดห้า ถึง หนึ่งสามเจ็ดจุดห้า ถ้าหากว่า หนึ่งสามเจ็ดจุดห้า รับไม่อยู่นะคะ มีโอกาสลงลึกที่ หนึ่งสามสามจุดสี่เจ็ด ค่ะ และนี่ก็คือภาพเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยของฝั่งยุโรปนะคะ จะเห็นว่าล่าสุดค่ะเงินเฟ้อของฝั่งยุโรปก็ปรับลงเล็กน้อยนะคะ เหลือ เก้าจุดสอง แต่ว่าก็ยังไม่ถึง target สักที และเขาก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง ประเด็นนี้เองค่ะจึงทำให้ภาพรวมในระยะกลางยูโรเนี่ยมีแนวโน้มที่จะแข็งค่านะคะ แต่ว่าในสัปดาห์นี้จนถึงต้นเดือนหน้ามีโอกาสที่จะปรับอ่อนค่ามากกว่าค่ะมาดูกราฟเทคนิคของยูโรเทียบดอลลาร์นะคะ จะเห็นว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนใน Time Frame เอช โฟร์ แต่ตอนนี้ค่ะราคาพยายามชนแนวต้านนัยสำคัญ หนึ่งจุดศูนย์เก้าสาม นะคะ ถ้าหากว่า หนึ่งจุดศูนย์เก้าสาม ต้านอยู่นะคะ มีโอกาสลงมา test ลึกที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทำไมถึงคาดการณ์ว่าน่าจะชนแนวต้านและร่วงลงมา เนื่องจากราคาเนี่ยเกิด divergence นะคะ ราคาพยายามยกตัวสูงขึ้นแต่ indicator ไม่ได้ขึ้นตามค่ะ ดังนั้นจึงมีทิศทางว่ามีโอกาสที่ราคาจะปรับลงในสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้าค่ะ และคู่ต่อไปที่กำลังจะเกิด divergence เช่นกันก็คือคู่ปอนด์เทียบดอลลาร์ค่ะ จะเห็นว่าตัว upside ของปอนด์ยังมีอยู่นะคะ มองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสองหกแปด ค่ะ ถ้า หนึ่งจุดสองหกแปด ต้านอยู่ก็มีโอกาสลงมาเล่นในกรอบที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปดหก ในสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้านะคะ และแน่นอนว่าถ้าคุณใช้ อาร์ เอส ไอ ใช้ Stochastic หรือ แมค ดี คุณจะเริ่มเห็น divergence ในระยะสั้นด้วยค่ะ และกราฟนี้ก็เป็นเหตุผลรองรับค่ะว่าทำไมช่วงนี้ ยู เค จะเริ่มแข็งค่าในระยะสั้นและจะอ่อนค่าในระยะไกลนะคะ เพราะว่าภาพรวมของเขาเองในเรื่องของ recession ก็เริ่มชะลอตัวลงเล็กน้อยค่ะ จากตัวเลข จี ดี พี ที่ประกาศออกมานั่นเองค่ะ คู่ต่อไปนะคะ ดอลลาร์เทียบ Japan ค่ะ คุณจะเห็นว่าตอนนี้เขาเป็นแนวโน้มขาลงและในช่วงเวลาสั้นๆ ของสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนโยบายอะไรนะคะ ก็เลยทำให้ตัว Japan ค่ะ ปรับอ่อนค่าลงมานะคะ และแน่นอนค่ะว่าถ้ามองภาพรวม ถ้าธนาคารกลางของญี่ปุ่นเองก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยหรือนโยบายอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่ามากกว่าดอลลาร์นะคะ เลยมองว่าในช่วงนี้ค่ะ ถ้าหากว่าตัวดอลลาร์เทียบ Japan รับที่ หนึ่งสองหกจุดหก อยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง target แรกอยู่ที่ หนึ่งสามสอง สำหรับดอลลาร์เทียบ Japan ค่ะ และนี่ก็คือภาพของ Yield Curve Control ที่อธิบายไป สองถึงสาม สัปดาห์ติดนะคะ จะเห็นว่าเงินเยนค่ะอ่อนค่าลงหลังจากที่มีกระแสคาดการณ์ว่าธนาคารญี่ปุ่นค่ะ ยังคงเดินหน้านโยบายการผ่อนคลายทางการเงินต่อไปนะคะ และนี่ก็คือภาพอย่างที่เห็นในตอนนี้ค่ะต่อไปนะคะเรามาดูฝั่งน้ำมันกันบ้างค่ะ หลังจากที่ประเทศจีนนะคะ เริ่มเปิดประเทศนะคะ ก็เริ่มมี demand มากขึ้น จึงส่งผลให้ความต้องการของน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นและราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นค่ะสำหรับไตรมาสนี้ก็มีโอกาสที่ราคาไม่ว่าจะเป็น ยู เอส Oil ยู เค Oil ก็จะมีโอกาสปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะและกราฟนี้นะคะก็คือ ยู เค Oil หรือว่าน้ำมัน Brent ค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้ค่ะทำรูปทรงสวยมากๆนะคะ น่าสนใจค่ะทำทรงเป็นรูป W และราคาค่ะยืนเหนือ neckline ขึ้นมานะคะ บริเวณ แปดสิ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล มีโอกาสมากนะคะที่ราคาสามารถจะไปที่ เก้าสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้ค่ะ แต่ด้วยความที่เป็นน้ำมันนะคะ เขาก็จะค่อยๆขึ้นทีละนิดทีละนิดค่ะ ดังนั้นต้องวาง Money Management ดีๆ และถ้าคุณชอบเทรดน้ำมันนะคะ Aetos ก็มีให้คุณเทรดค่า spread ต่ำไม่มีค่าคอมมิชชั่นด้วยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะยูโรปอนด์ Japan ก็น่าสนใจค่ะ คู่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือยูโรเทียบ Japan นะคะ ลองวางแนวรับแนวต้านตามกลยุทธ์ที่คุณสนใจและที่คุณถนัดดูนะคะ และตอนนี้ค่ะ Aetos ค่ะมีเครื่องมือที่ช่วยให้นักเทรดสแกนหาคู่เงินได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าท่านใดสนใจค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย หรือคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ Aetos มีความมั่นคงและเชี่ยวชาญด้านธุรกิจการเงิน ให้บริการมายาวนานกว่า สิบห้า ปี Aetos มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและทีมงานที่เชี่ยวชาญ ช่วยให้สามารถวิเคราะห์ตัดสินใจในการลงทุนได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ เป็นอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับโบรกเกอร์อื่น โดย Finance Magnet เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ ดอลลาร์เท่านั้น สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมไปที่ลิงก์ Aetos หรือ ไลน์ Official at Aetos หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยค่ะ
From two thousand seven to twenty twenty-two, from a fresh contender to a global leading online trading services provider, Aetos has never lost sight of its core value, to be your trusted F X and C F D broker. fifteen years, Aetos has grown into a world-leading online trading services provider. We have strictly adhered to regulatory requirements over the past years and always welcomed monitoring and supervision from external relevant stakeholders. We strive to create a fair trading environment for all our clients. fifteen years, Aetos provides various trading products to clients in more than a hundred countries and regions around the world. We make this possible by connecting traders to global capital markets from one single platform. fifteen years, Aetos has executed millions of trades in our business history. We are proud to offer clients the world-class premium service. fifteen years. Whether you are just beginning your journey or a seasoned trader, Aetos provides you with a wealth of tools at your fingertips. Experience our trading tools that are easy to use yet super functional. fifteen years. Aetos has won the trust of global investors through its premium customer services and innovative trading technologies. Since its establishment, Aetos has received more than fifty heavyweight international awards.
We are a world-leading online trading services provider. It's time to trade with Aetos. Are you ready?